ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับร้องมายังรายการสถานีประชาชนครับต้องการให้เร่งแก้ไขปัญหาฝุ่นที่มาจากโรงงานอุตสาหกรรม เพราะว่าส่งผลกระทบนะครับต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของชาวบ้านด้วยนะครับ และนี่ครับคือหลักฐานที่พวกเขานำมาบอกว่ามันเป็นปัญหาที่เรื้อรังมาตั้งแต่ปี ห้าเก้า จนถึงทุกวันนี้ครับ
มันมามาก
นี่คือหลักฐานที่ชาวบ้านอ้างว่าเป็นฝุ่นมาจากโรงงานแห่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีผลกระทบกับชาวบ้าน ลักษณะคือเป็นยังไงบ้างครับผลกระทบที่บอกมาว่านี้เนี่ย
ไอแล้วก็เจ็บคอไอเจ็บคอหายใจไม่สะดวก
เออ หายใจไม่สะดวกด้วยเป็นมานานแล้วยังฮะ
ค่ะ เป็นมาตั้งแต่
อันนี้เอามาจากที่ไหนเนี่ยที่บ้านเราเลยเหรอ
เหมือนกัน
กวาดมาจากที่บ้านเราเลยเหรอ
จ้ะที่บ้านเหมือนกัน
เป็นทุกปีหกหกหกเจ็ด
อ๋อนี่คือว่าเก็บไว้เป็นหลักฐานนี่เป็นหกเจ็ดบันทึกเอาไว้ วันที่เท่าไหร่เนี่ยฮะอันนี้คือวันที่เท่าไหร่
อันนี้มันละลายแล้วเนี่ย แต่ของปีหกเจ็ด อันนี้ของหกหก
มันคือผงอะไรครับเนี่ย
ผงน้ำตาลที่มันมาเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้ขี้เขมเหลา
ที่เขาเมา
ที่เขาเหมา
ขี้
เออ
ขี้เขาเมาลอยมา
ฝุ่น
ลง
อย่างเงี้ยเหรอ
ขี้ฝุ่น
แล้วนอนกันยังไงเนี่ยครับ
นอนกันยังไงเหรอ
ผมนอนนะ
โอ้ไม่ ไม่เปิดบ้าน
ห้องผมปิด
ปิดปิดประตูหน้าต่างหมด
ปิดหมดเลยแต่ว่าเวลาแดดส่องมา
ปิดหมด
ผมจะเห็นละอองมันลอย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 เข้ามา ผมต้องใส่
โอ้
หน้ากากตลอดเวลา
โอ้แล้วกระทบแบบนี้กันทุกคนเลยไหมผู้สูงวัย
ก็
หมด
กระทบสิเพราะผมเนี่ย
พี่สาวฉันต้องย้ายไปอยู่บ้านลูกเขานู่นน่ะ
อืม
อยู่ข้างล่างไม่ได้ชั้นล่างที่ที่ถ่ายที่มุ้งครอบมันน่ะ
ไม่สามารถจะออกนอกบ้านเลย ผมปกติจะนั่งหน้าบ้าน
อืม
หลังบ้าน ตากลม ตอนนี้ทำไม่ได้
อืม
ทำไม่ได้ แล้วเวลาเนี่ยเนี่ยผมหมอนัดวันที่สิบสามเนี่ย ไม่รู้สุขภาพผมเป็นไงยังไม่ทราบเลย เพราะว่า ผมอายุ เอ้ยอ่าอ่าน้ำหนักนะเจ็ดสิบเอ็ด ตอนนี้เหลือห้าสิบห้า
อืม
แล้วผมยังไม่ทราบว่าหมอนัดวันที่สามไปตรวจสภาพเนี่ย ผมจะเป็นอะไรยังไม่รู้เลย
อืม ก็เรียกร้องทางโรงงานยังไงดีให้เขาให้ให้เขาทำยังไง
อยากจะให้เขาอะแก้ต้นเหตุไม่ให้มีขี้ฝุ่นมาแก้ปลายเหตุนี่มันมันไม่ได้ผลอะไรละเอาสแลมไปขึงอย่างนั้นน่ะ
ผม
อืม
โอ้มัน
อยากจะให้แก้ต้นเหตุนั่นน่ะต้นเหตุมันออกมาจากตรงไหนล่ะใช่ไหมคะ
แรง
มันออกมาตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ
สแลนมันก็มีรู
มันมีรูทั้งนั้นเลย
วันนี้ในรายการสถานีประชาชนนะครับก็มีทางออกจากหลายภาคส่วนนะครับรวมถึงตัวแทนของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่ยืนยันว่าจะพยายามแก้ไขให้กับชาวบ้านเป็นการเร่งด่วนนะครับหากว่าชาวบ้านท่านใดครับรวมถึงท่านผู้ชมท่านใดต้องการให้เรื่องราวท่านเป็นอุทาหรณ์และให้เราเนี่ยเป็นตัวประสานงานในการช่วยเหลือนะฮะสามารถแจ้งไว้ได้ที่รายการสถานีประชาชนไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสามครับ